สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณเช่นเคยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของมี่อัพเสมอๆสำหรับในคลิปนี้ก็มาพบกันในเรื่องของนางในกันอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่เราได้เกาะติดอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นข่าวคราวก็เริ่มหายไป และเราก็ได้ทิ้งท้ายเอาไว้นะคะ ว่าเป็นที่น่าสังเกตเป็นอย่างมากเลยว่า ในช่วงหลังๆมานี้ทำไมออนอนงหายไป แล้วก็ตำแหน่งพ่อบ้านนะคะที่เป็นคนที่เคยออกมาปฏิบัติหน้าที่ให้กับออนอนงเสมอจากพระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์ก็กลับกลายได้เปลี่ยนเป็นคนอื่น แล้วก็เปลี่ยนเป็นคนอื่นมาตลอดเลย คนเก่าก็ไม่ได้กลับมา ก็เป็นที่น่าแปลกใจนะ เราก็ได้ตั้งคำถามเอาไว้ ว่าเป็นที่น่าสังเกตมากๆเลยว่าเขาหายไปไหน เขาโดนสั่งซ่อม หรือว่าเขาไปซุ่มทำภารกิจบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า ดังนั้นก็อยากจะให้เพื่อนๆมาร่วมกันแสดงความคิดเห็น แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยว่ามีกะจะพูดเรื่องของนางในเนี่ยแหละ เมื่อหลายเดือนก่อนแล้วด้วยซ้ำ <laughs> ดองมาประมาณไม่ต่ำกว่า 2-3 เดือน เพราะว่าจะพูดนะคะ แต่ว่าก็มีเรื่องของท่านอ้นเข้ามา เราก็เลยไม่ได้พูดสักทีหนึ่งก็ผลัดมาเรื่อยเลย เดี๋ยวใกล้แล้วค่ะ เดี๋ยวใกล้จะต้องออกแล้ว เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะไม่ทันการ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมารายงานข่าวปัจจุบันกันก่อน เพื่อนๆเห็นนะคะว่าเอ๊ะทำไมจะต้องมีรูปที่กระพริบไปกระพริบมา อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข่าวก่อนเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอบคุณทางสาวสายรุ้งด้วยที่มีการส่งข่าวนะคะ มีการรายงานข่าวทำให้เรานั้นได้ทราบความเคลื่อนไหว ของทางฝั่งร้อยเอ็ดนะคะ เรียกว่าเมืองสีชมพูแล้วจ้ะตอนนี้ เราไปดูที่ข่าวสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมประชุมเตรียมการรับผู้แทนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันพุธที่ 9 กรกฎาคม 2568 ในเวลา 10:30 น.นายชัชวาลเบญจสิริวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุม เตรียมการรับผู้แทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลเรือตรีสกาย เพกนันเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการถวายเทียนพรรษา และเครื่องสังฆทานพระราชทาน ในวันเสาร์ที่ 12 กรกฎาคม 2568 ณ วัดท่าสะแบง ตำบลมะบ้า อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมพระเวสสันดร ชั้น 3 อาคารกลาง จังหวัดร้อยเอ็ด ในการนี้นายสมศักดิ์ สาโดช วัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด มอบหมายให้นางสาวพิมพ์ปวี ยอดแก้ว ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมประชุมดังกล่าว เป็นที่น่าสงสัยนะคะว่าข้าเก่าเต่าเลี้ยง พันเอกเปรามีน ราชฤทธิ์รุ่งโรจน์ได้หายไปไหน เพราะเขาก็จะอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าพระราชตำหนัก ส่วนทางพลอากาศเอกปรัชญาพรหมบุรมในตำแหน่งรองก็หายไปเหมือนกัน พลตรีวีรชัยเหเตโชดม มหาดเล็กรับใช้ก็ไม่ได้ออกงาน แต่คราวนี้ก็จะเป็นคนใหม่ พลเรือตรีสกายเพกานัน เป็นผู้แทนพระองค์ไปในงานนี้ ส่วนทางสาวสายรุ้งได้มีการตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่า ถึงกับต้องมีการประชุมกันเป็นรอบที่สองถือว่าเป็นงานสำคัญ ผู้แทนพระองค์ก็คือคนใหม่พลเรือตรีสกาย แต่ปกติอะไรๆก็ตามถ้าเกิดว่าเป็นจังหวัดร้อยเอ็ด ก็ต้องเป็นหญิงอ่อนกับแม่บ้านคนสนิทของเขาก็คือพ่อบ้าน พันเอกเปรามีนราชฤทธิ์บริรักษ์หรือว่าราชฤทธิ์รุ่งโรจน์ แต่ตอนนี้เขาทั้งสองคนนั้นหายไปไหน มีใครทราบบ้าง 1. โดนดองโดนซ่อมหรือเปล่า 2. มีการซุ่มทำการบางอย่าง อยากให้เพื่อนๆสังเกตภาพประกอบไปด้วย วันพฤหัสที่ 10 กรกฎาคม 2568 ในเวลา 9:30 นาทีนายไพโรจน์จิตจักร ปลัดจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จิตอาสาพระราชทาน และประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมกิจกรรม ณ วัดท่าสะแบง หมู่ที่ 4 อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อนๆสังเกตภาพนี้ให้ดี ดูเหมือนว่าจะมีความผิดปกติหรือไม่ โดยในการนี้นายสมศักดิ์สาโดช วัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด นำข้าราชการและบุคลากร สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว เพื่อนๆเห็นไหมคะ มีการเกณฑ์พวกบรรดาจิตอาสา ซึ่งใส่เสื้อเหลืองมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก แต่ภาพที่เป็นที่น่าสังเกตก็คือภาพนี้ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าทำไมทางด้านขวามือถึงได้เป็นผ้าสีขาว แล้วก็ไม่ได้มีรูปของใครเลย ทั้งที่ว่ามันก็ดูผิดปกตินะ ถ้าคุณจะไม่มีรูปคุณก็ไม่ควรที่จะทำเป็นกรอบ แล้วก็มีผ้าล้อมมาไว้ เพื่อนๆคิดเห็นเหมือนกันไหมเอ่ย จากป้ายสีขาวมีการขึ้นเอาไว้ว่าการประชุมเตรียมการกำหนดการ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลเรือตรี สกายเพกานันเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการถวายเทียนพรรษา และเครื่องสังฆทานพระราชทาน ณ วัดท่าสะแบง อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด ในวันเสาร์ที่ 12 กรกฎาคม 2568 เพื่อนๆเห็นภาพนี้แล้วมีความรู้สึกว่ามันผิดปกติไหมคะ ทำไมเขาจะต้องขึงผ้าสีขาว เอาไว้เป็นกรอบที่อยู่ทางด้านขวามือ มันเหมือนกับว่าตรงภาพนี้ ตรงบริเวณนี้ มันเคยเป็นภาพของใครมาก่อน เหมือนอย่างในงานที่ผ่านมาที่เคยมีรูปของอรอนงค์มาวางเอาไว้ แต่สุดท้ายแล้วในงานที่เป็นวันจริง ก็จะต้องปลดออกไป เหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์ในวันที่ 19 เมษายน ท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาฏวชิรพัทธ์จะไปเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์วิหาร และเททองหล่อยอดพระเกศ พระพุทธปิยนาฏวชิรพัทธ์พร้อมปลูกต้นโพ ณ วัดปฐมวนาราม สาขาวัดระฆังโฆสิตาราม ตำบลสวนพริกไทย อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี ดังนั้นในครั้งนี้ที่มีการเว้นที่กรอบสีขาวมีการล้อมผ้าเอาไว้ เพื่อนๆคิดว่าจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่า ตามปกติแล้วไม่น่าจะมีการเว้นกรอบเอาไว้แบบนั้น มันควรที่จะต้องมีสาเหตุหรือไม่ เพื่อนๆสามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะคะว่าเขาเว้นกรอบไว้เพื่ออะไร คิดว่าอะไรมันเกิดขึ้น คิดว่ามีการสกัดจริงหรือเปล่า ทางสาวสายรุ้งบอกว่าวัดดังมากแห่งหนึ่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดมีการเตรียมการอย่างยิ่งใหญ่ในการต้อนรับผู้แทน เดินทางไปถวายเทียนพรรษา แต่สิ่งที่สาวสายรุ้งก็สงสัยไม่แพ้กับเราก็คือทำไมหญิงอรอนงค์ถึงไม่ได้มา เป็นอะไรไปหรือเปล่า แล้วก็หายไปหลายเดือนแล้วนะ ตลอดเวลาก็จะมีการส่งผู้แทนไป แต่มันก็เป็นที่น่าคิดว่าพ่อบ้านก็หายไปด้วย พ่อบ้านหรือแม่บ้านนั่นเองนะคะ ก็คือพันเอกเปรามีน งานนี้ก็หายไปเลย ท่านให้ว่าปกติแล้วเขาก็เป็นหัวหน้าภาคส่วนนะ ปกติแล้วเขาก็จะออกงานหรือไม่ว่าก็จะเป็นทางรองหัวหน้า ก็คือพลอากาศเอกปรัชญา พรหมบุรม หรือไม่ก็เป็นระดับรองลงมานั่นก็คือมหาดเล็กรับใช้ วีรชัยเหเตโชดม ซึ่งเมื่อก่อนหน้านั้นก็จะเห็นวีรชัยเหเตโชดมเนี่ยออกงานบ่อย แต่หลังจากนั้นก็หายกันยกครัวไปเลย ก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาไปซุ่มทำอะไรกันอยู่ ดังนั้นนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหว แล้วมันก็มีจุดที่น่าสังเกตก็คือตรงที่เราได้ทำให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะว่า กรอบสีขาวนั้นเว้นเอาไว้เพื่อออนอนงหรือไม่ มีชแวบไปชแวบมานะคะอยากให้เพื่อนๆร่วมกันแสดงความคิดเห็น แล้วค่อยมาพบกับข่าวสั้นในคลิปถัดไป อย่าลืมนะคะช่วยกันแสดงความคิดเห็นเยอะๆ พร้อมกับการกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ